ผักที่โดนปุ๋ยเยอะจะเป็นยังไง อัตราการใส่ปุ๋ยของผักแต่ละชนิดอาจจะต้องการปุ๋ยไม่เท่ากัน ซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผักนะคะ การที่เราเป็นมือใหม่เราอาจจะไม่รู้ว่าปุ๋ยแต่ละชนิดหรือว่าผักมันต้องการปุ๋ยเท่าไหร่ บางทีการที่เราตามสูตรเป๊ะๆมันก็อาจจะไม่เหมาะสมกับผักของเราหรือว่าสภาพดินของเรา สังเกตดูนะคะ ใบผักบุ้งตอนนี้ มันไม่ถึงกับเหี่ยว แต่ว่ามันไม่ชูยอดงามอะค่ะ ปกติใบมันจะชี้ๆยอดผักบุ้งถ้ามันโดนปุ๋ยเยอะ สังเกตที่ปลายใบนะคะ ตรงขอบใบค่ะ ตรงขอบใบแบบนี้นะคะ รอบไหนที่โดนปุ๋ยเยอะมันจะเป็นรอยไหม้สีน้ำตาลนะคะ แต่รอบนี้ยังไม่เป็น แต่ว่าน่าจะเหี่ยวเลยค่ะ รอบนี้มันไม่เป็นรอยไหม้นะคะ แต่ว่ามันเริ่มเหี่ยว การรักษาเบื้องต้นนะคะ ถ้าโดนปุ๋ยแล้วมันเหี่ยวแบบนี้ก็คือต้องรดน้ำซ้ำเยอะๆ แล้วก็งดปุ๋ยค่ะ เพื่อที่น้ำจะได้ชะล้างปุ๋ยออกไปนะคะ และนี่ก็คือพุ่มแตงไทยนะคะ พุ่มแตงไทยก่อนหน้านี้ ใบเขียวงามมากค่ะพุ่มนี้ แต่ตอนนี้ลองสังเกตดูนะคะ ใบมันเหลืองๆ พุ่มนี้คือรดปุ๋ยไปประมาณ1วันนะคะ น่าจะโดนปุ๋ยเมื่อวานแหละ วันนี้เช้าเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ใบมันไม่ได้ไหม้นะคะ ถ้ารดน้ำปลาบางรอบน้ำล้างปลาที่เหลือ น้ำที่ล้างปลาทำแดดเดียวอะค่ะ เวลาเอามารดมันก็ขอบใบมันจะไหม้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันโดนปุ๋ยตัวนี้ ใบมันสีเหลืองเลยนะคะ ดูจากมุมนี้น่าสงสารมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือไหม้ไม่ทันนะคะ มันจะเหี่ยวเฉาซะก่อน นี่ค่ะ ใบไม่ไหม้นะคะ มันเหี่ยว มันเหี่ยว มันพร้อมจะตายทีเดียวเลยค่ะ อุ้ยข้างในมีลูกด้วย แตงไทยนะคะ ปลูกครั้งแรกเลยค่ะ ข้างในเป็นลูกเล็กๆนะคะ ลูกใหญ่เก็บไปแล้ว นี่ค่ะ เป็นลูกเล็กๆ เท่ากำปั้น ซันมาซันมานะคะ มือใหม่หัดปลูกผักค่ะ วันนี้ที่ให้มาดู ผักใบเหี่ยวก็คือ เพื่อที่จะให้รู้ว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยนะคะ ถ้าใส่ปุ๋ยเยอะเกิน ถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะเนี่ย มันก็จะมีอาการแบบนี้นะคะ ก็คือมันเหี่ยวแล้วก็ อันนี้ โดนปุ๋ยเยอะมาก เหี่ยวรดน้ำไม่ทันค่ะ คือถ้าเราสังเกตอาการแล้วเริ่มรู้ว่ามันจะเหี่ยว รู้ว่ามันเริ่มเหี่ยว ก็คือรดน้ำเพื่อที่จะชะล้างมันออกไป อุ๊ย อันนี้สุกแล้ว สงสัยไก่เขี่ยหรือว่ามันตกเองแถวนี้ไก่เยอะ แล้วก็วิธีป้องกันถ้าไม่อยากให้ใบเหี่ยวแบบนี้นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ มือใหม่หัดปลูกผักก็คือ เราลองใส่ปุ๋ยทีละนิดค่ะ สมมุติว่าถ้าเรารดน้ำกับฝักบัว รอบแรกอาจจะเป็น1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะก็กะประมาณเอานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นถ้ามีแก้วก็ครึ่งแก้ว ถ้าครึ่งแก้ว เรารดน้ำไปแล้ว ปุ๋ยมันไม่ ถ้าเรารดน้ำครั้งแรก ต้นไม้มันไม่เหี่ยว แสดงว่ามันไม่แพ้ปุ๋ยค่ะ ก็คือเริ่มลองใส่ทีละนิดนะคะ ถ้าเป็นผักบุ้งที่เราปลูกหลายแปลงก็ถ้าใส่ทีละนิด สมมุติว่าใส่รอบแรก ครึ่งแก้วอาจจะมีแก้วตวงเล็กๆของเราหรือว่า สะดวกหน่อยก็เป็นช้อนก็ได้ค่ะ1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะ ถ้าเรารดไปแล้วมันไม่เหี่ยว เราอยากจะเพิ่ม ก็คือเพิ่มได้อาจจะเป็นสัก3ช้อนโต๊ะ แต่ว่าทดลองแปลงเดียวก่อนนะคะ เวลาเราเพิ่มค่ะ สำหรับคลิปแบ่งปันวิธีการใส่ปุ๋ยสำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ออกไปได้นะคะ ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ก็กดติดตามได้ค่ะ ซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผักนะคะอันนี้เป็นแตงไทยนะคะ มีอีกลูกหนึ่งลูกใหญ่เก็บใส่ตู้เย็นแล้วค่ะ ถั่วพูขอค้าง